คือลองใช้เถอะชี้จนเป้าจะพรุนหมดแล้วคือมันดีมากใครที่มีปัญหาสิวเนี่ยต้องดูคลิปนี้ค่ะ วันนี้นะคะพี่ภัคมีครีมซองในเซเว่นมานำเสนอนะซึ่งขอบอกว่าครีมซองตัวนี้ช่วยรักษาสิวได้ดีมากใครที่มีปัญหาสิวเนี่ยต้องดูคลิปนี้ค่ะ Oxecure Acne Defense Prebio Serum ตัวเซรั่มนี้นะคะมาในขนาด 5 ml ราคาอยู่ที่ 59 บาทค่ะ หาซื้อได้ใน 7-Eleven นะ แต่ต้องขอบอกก่อนเลยว่าไม่ใช่ว่าคุณเดินเข้าเซเว่นทุกครั้งคุณจะเจอเจ้าตัวนี้ทุกครั้งนะ เพราะตัวนี้ขายดีมากๆค่ะ เข้า 5 ครั้งเนี่ยหมด 2 ครั้งแล้วนะคะ เจอ 3 ครั้งนะ ช่วงหลังๆมาเนี่ยเวลาพี่ภัคเข้าเซเว่นถ้าพี่ภัคเจอพี่ภัคก็จะซื้อติดไว้ซองติดไว้ซองเพราะว่าใช้ดีจริงๆค่ะ ตัวนี้นะคะเขาเป็นเซรั่มลดเลือนรอยสิวป้องกันสิวเกิดใหม่สำหรับผิวที่เป็นสิวผิวแพ้ง่าย เนื้อเซรั่มเขาเข้มข้นและมีเม็ด bead Encapsulate Prebiotic ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับผิวหน้า พร้อมปกป้องผิวจากการเกิดสิวซ้ำค่ะ ช่วงนี้เนี่ยโหฝุ่น PM 2.5 ก็เยอะ แล้วก็เราใส่แมสเนี่ยนะคะ เราก็จะมักจะมีปัญหาสิวตรงบริเวณรอยคางหรือว่ารอยที่ใส่แมสนะตัวนี้เนี่ยช่วยได้ดีเลยค่ะพี่ภัคจะใช้แบบเช้าและก่อนนอนเลยวิธีใช้ของพักเนี่ยพี่ภัคก็จะแต้มทั่วหน้า 5 จุดเลยนะคะ แล้วก็ตรงไหนที่มีสิวเยอะหน่อยพี่ภัคก็จะแต้มมาเยอะหน่อยแล้วพี่ภัคก็ค่อยๆเกลี่ยเขาให้เป็นแบบเนื้อฟิล์มบางๆให้ทั่วใบหน้านะคะ ตัวนี้เนี่ยด้วยความที่เขาเป็นเนื้อเซรั่มเข้มข้นแต่ให้ความบางเบามากนะคะพี่ภัคจะใช้เป็นขั้นตอนแรกเลยในการลงสกินแคร์นะแล้วก็พอทาตัวนี้เสร็จเนี่ยทิ้งไว้สักประมาณ 1 นาทีนะแล้วถึงจะทาครีมตัวอื่นต่อลดการเกิดสิวใหม่ได้ดีจริงๆค่ะแล้วก็ช่วยลดเลือนรอยสิวรอยดำของสิวได้ดีมากถ้าใครติดตามพี่ภัคกันมาตลอดเนี่ยจะเห็นว่าพี่ภัคเป็นสิวแล้วแบบจะมีรอยดำจากสิวเยอะมากๆนะคะแต่ตอนนั้นนะที่พี่ภัคเริ่มใช้เนี่ยพี่ภัคมีสิวตรงนี้สิวตรงนี้ขึ้นนะแล้วพี่ภัคก็ใช้มาเรื่อยๆคือรอยดำจากสิวน้อยลงมากเลยค่ะและตอนนี้เนี่ยมีสิวขึ้นตรงนี้นะคะพี่ภัคใช้เนี่ยสิวก็ยุบลงนะแล้วรอยดำจากสิวก็จางลงมากๆจริงๆค่ะคือพี่ภัคอะอยากแนะนำให้ทุกคนได้ลองใช้จริงๆค่ะโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาสิวเนี่ยนะคือลองใช้เถอะชี้จนเป้าจะพรุนหมดแล้วคือมันดีมากเดี๋ยวให้ดูว่าพี่ภัคใช้ไปเท่านี้แล้วนะคะอันนี้พี่ภัคเก็บสถิติเอาไว้แหละว่าตั้งแต่ต้นปีจนถึงปลายปีเนี่ยเดี๋ยวเราจะทำ Favorite of 2021 นะเนี่ยพี่ภัคจะดูว่าพี่ภัคใช้ตัวเนี้ยไปเท่าไหร่แล้วตัวนี้เข้าซองที่ 5 แล้วนะคะพี่ภัคแนะนำให้หลายๆคนใช้แล้วหลายๆคนก็ติดใจนะรอยสิวก็ยุบลงนะเรื่องถ้าไม่ดีจริงพี่ภัคไม่ซื้อใช้มาหลายๆซองอย่างนี้หรอกเนาะเอาละค่ะวันนี้นะคะพี่ภัคก็ต้องขอตัวจบคลิปเพียงเท่านี้คลิปวิดีโอหน้าพี่ภัคจะมารีวิวอะไรจะพาไปกินอะไรหรือว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ